สวัสดีค่ะ สองขวบสามเดือนแล้ว ความซนก็เหมือนเดิม กว่าจะโต วีรกรรมเธอเยอะค่ะ วีรกรรมเยอะ ดูซิแผลแผล อือหือ ดูแผลที่แขนค่ะ อือหือ ล้มล้ม ปีนป่าย วิ่งล้มบ้าง ถลอกขา ทั้งแขนทั้งขา โซนจริงๆเลย หวาย นู่นนู่นแกล้งแม่อีกแล้วนี่ จะแกล้งแม่แล้วว้ายไม่เอาไม่เอา เอาไปเอาไปค่ะ เอาไป เอาจะเอาแต่ใจ จริงๆแม่ก็ไม่รู้จะตามใจยังไงแล้วค่ะ วีรกรรมเยอะ อย่าง แต่ละวันนี่ ได้ยินแต่เสียงเธอ เสียงกรี๊ด เสียงร้อง สองขวบสามเดือนแล้วยังไม่หายเหรอลูกอ่ะลุกขึ้นค่ะลุกขึ้นหนู หืม อ่า สองขวบสามเดือน ก็ยังไม่หาย เหมือนแม่คือพยายาม แบบว่าอะไรนะ ตามใจบ้างไม่ตามใจบ้างแต่เธอแบบ อ้อนเก่ง อ้อนเก่งนะคะ แบบไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นไหมลูกคนอื่นเป็นไหมแต่เธอแบบว่า อ้อนแล้วก็เอาแต่ใจ อ้อนหมายถึงว่าแบบไม่ใช่อ้อนแบบ คือให้เห็นถ้าเห็นพ่อเขาก็คือแบบ อุ้มอุ้มพ่ออุ้มอย่างเงี้ย แต่กับแม่ก็ข้อนานๆทีจะแบบว่าแม่อุ้มแม่อุ้มหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แต่เรื่องที่แบบว่าเธอแบบ อยากให้อะไรนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เธอจะเป็นประมาณแบบว่า
ว่า
อุ้ยมันลกลุกไปทางโน้นค่ะไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวงูนะ
บ้านสวย
เจองูนะไม่เอาไม่เอาออกมา
สวยบ้านสวยบ้านเลย
สวยมากก็จริงแต่ออกมาเลยงู งูงูนะงูนะออกมาหนูอะ
ว่าสวย
มาเด็ดออกมาเลยเด็ดแล้วก็ออกมา
สวยมากเลย
น่ะฟังแม่ไหมคะนี่
สวยมาก
สวยมากอยู่นั่นแหละออกมา เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ฟังไม่ฟังกันเลยไม่ฟังกันเลย สวยมากอยู่นั่นแหละ เจองูตัวน้อยๆนะระวังนะ งูมันโผล่มานะ จระเข้น้อยน่ะ นั่น น้องพันธุ์เห็นแล้วเหรอลูก
ไปแล้ว
เห็นแล้วออกมาสิเธออะ อืม เลี้ยงเองนี่เหนื่อยนะคะ เหนื่อยแต่ก็มีความสุข มีความสุขเนาะ เลี้ยงเอง จ๋า จ๋าให้แม่ ให้แม่ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เหนื่อยแต่ก็มีความสุข เธอแบบ เอาแต่ใจอะนะ เอาแต่ใจอย่าง อย่างล่าสุดเลย คือเหมือนเขารู้นะว่าต้องทำยังไง อย่างเช่น อย่างให้เขาแปรงฟันเองเนี้ย เราบีบยาให้เขาแล้ว บีบยาให้เขาแล้วก็ เราก็อาพันแปรงลูก แปรงพร้อมกันกับแม่นะ แปรงอย่างนี้ แม่หันหลังเท่านั้นแหละ เธอก็ล้าง ล้างแปรงเธอล้างบ้วนปากเนาะ พอแล้วก็บอกว่า แม่หมดแล้ว แม่หมด แม่หมด เพื่อเธอจะ เอ้า แล้วแม่ก็เลยถามว่า น้องพันธุ์จะล้างทำไมอะล่ะคะลูก ก็แปรงต่ออีกเลย ยังไม่สะอาดเลย เธอก็เหมือนอยากได้ใหม่ อยากใส่เพิ่มอะไรเงี้ย คือแบบ เด็กเนาะ เพราะความคิดของเด็กว่า เนี่ยต้องอ้อนแม่อย่างนี้ ต้องบอกแม่อย่างนี้ อุ๊ย อะไรคะลูก ไม่ทำ น้องพันธุ์ไม่ทำลูก ไม่เอา ไม่เอา ไม่ทำนะคะ อืม ดูเฉยๆลูกเห็นไหมน่ะ บินสวยงามน่ะ เออ ดูเฉยๆ นั่น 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 อืม แล้วก็มีหลายอย่าง อย่างเช่นแบบ อย่างสมมุติว่าเธอทำแบบ เธอสมมุติว่าพ่อเดินหนี แบบยังไงดีอะ พ่ออยู่ใกล้เธอตอนแรกนะคะ เหมือนพ่อน่ะ เดินไปหยิบของอะไรเงี้ย หยิบของเอง แล้วเธอก็ทำเป็นแบบว่า โยนของไปแบบให้เอื้อมไม่ถึง ให้แบบเอื้อมไม่ได้อะไรเงี้ย เพื่อจะเรียกร้องให้แบบ พ่อหยิบ พ่อหยิบ อะไรเงี้ย โอ้ย วีรกรรมเยอะ เด็กก็ เด็กคนอื่นเป็นไหมคะ ถ้าเป็นก็ คอมเมนต์ด้วยนะว่า เขา ว่าเด็กเหมือน ว่าเด็กคนอื่นเป็นไหม หรือว่าเป็นแค่เธออย่างเงี้ย ดูคนอื่นเขายังเรียบร้อยกว่า ดูเธอสิ อุ้ย อะไรคะลูก
ใช่
อืม แม่นินทาหนูอยู่นี่ รู้ตัวบ้างไหมคะ บางทีอย่านินทาเยอะนะคะ เขารู้นะ นั่นนั่น เขารู้แล้วเขาก็เก็บ เหมือนประมาณว่า เก็บไป เขาเรียกอะไรนะ ไปทำอย่างเงี้ย บางทีนะคะ อะไรเธอ ออกมาลูก มัน มันมีงูแล้วนะ ออกมา ออกมาเร็ว ระวัง ระวัง เดินระวังนะคะ ไป ไปดอกไม้ดีกว่าป่ะ ไปเด็ดดูดอกไม้ดีกว่า ดูนะคะ นินทา นินทาไม่ได้เยอะนะคะ พันไม่เก็บลูก หนู ไม่เอาลูก พัน พัน หนึ่ง สองสกปรกลูก ลุกขึ้นค่ะมือมือนะมือนะไม่จับ เร็วเร็วเร็วมันโป๊นะโป๊ข้างล่างนะเร็ว โป๊ลุกขึ้นก่อนค่ะ เร็ว เร็วเร็วหนึ่ง อีนกอะไปล้างมือเลย นั่น นั่น ดูค่ะดูดูความแสบแม่บอกว่าโป๊ดูเธอดูเธอเธอก็ทำเป็นดึงขึ้นรู้นะรู้นะรู้นะแม่นินทารู้จริงเลย รู้จริงๆเลยนะเธอเนี่ย เอาไปกระโดดสิไปกระโดดตรงไหนคะน้องพันธุ์ไปกระโดดตรงไหนลูก มุมเธอน่ะ <sighs> กว่าจะโตนะคะ นี่ก็อยากให้เข้าโรงเรียนแล้ว ดูเผื่อเขาแบบพัฒนาการแบบดีขึ้นกว่านี้ ดูตอนนี้เขาก็ยังแบบพูดได้แล้วนะคะพูดแบบ สองคำสามคำก็พูดแบบพอรู้แล้ว อะไรคะนับได้เลยนับเลยค่ะ นับเลย สอง สามสี่ห้า อืม โอ้โห นั่งนั่งนั่งอุ้ยอุ้ยขอดูหน่อยยิ้มสวยให้แม่หน่อยได้ไหมคะ
พักผ่อนจ้า
พักผ่อนเหรอน้องพันธุ์พักผ่อนเหรอคะ เอ๊ะพักผ่อน พักผ่อน
พักผ่อนตาหน่อยจ้า
น้องพันธุ์ใส่เสื้อสีอะไรคะ
สี
สีอะไรโป๊โป๊สีม่วง
สีม่วง
ไม่ทำแบบนั้นน้องพันธุ์ไม่เอาลูก
สี
โป๊
สีม่วง
สีม่วงก็เก่งมาก
สีม่วงสีม่วง
จ้าสีม่วง สีม่วง
มา มาด
อ่ะกระโดดกระโดดโอ้
ดู
ย เธอ น่ะโป๊อีกแล้วโป๊อีกแล้วแม่ไม่ได้ใส่ กางเกงให้เธออึดอัดไงคะ เธอกะว่าแบบ จะออกมาแป๊บหนึ่งมา ถ่ายบรรยากาศมาถ่าย คลิปเนาะ ดูเธอค่ะ ดูชีวิตประจำวันเธอแต่ละวันโอ้ย แม่ก็ บ่น กับเธอทุกวัน <laughs> นั่น
หอม
หอม หมาขี้ใส่แล้วน่ะ หมาอึใส่แล้วเธอก็ไปดมน่ะ ไม่เด็ดได้ไหมคะน้องพันธุ์ให้ดูสวยงามได้ไหม
ลอยลอย
แล้วเธอก็รู้อย่าไปไกลนะตกน้ำนะ ไปกินน้ำโชว์หน่อยกินน้ำโชว์หน่อยปะไปหยิบน้ำไปกินนะคะแล้วเร็วมายังไม่กินน้ำเลย อย่าทำคอเอียงได้ไหมคะ เธอ ทำคอตรงๆได้ไหมน่ะ เหมือนเรา เหมือนเรายิ่งพูดเธอยิ่งทำนะบางทีนะเดินแบบอย่าเขย่งเท้าลูกนะเห็นไหม เห็นไหมคะ แบบโอ้ยยิ่งพูดยิ่งทำ พันไม่เอาลูกน่องขึ้นน่องขึ้น เฮ้ย เหนื่อย อ่ะเธออ่ะกินค่ะ
แต่มากิน
กิน เปิดได้ไหมคะ
กิน
กิน โอเคกินโชว์เลยโอ้โห อันเน่ กินค่ะ อุ้ย กินได้ไหม หกไหม หกไหม
อืม
อืมได้ไหมคะ
วิ่ง
ไหนดูซิปิดได้ไหม
เย้
เย้เก่งมาก
วัน
เอาไว้หลังรถเหรอคะ เอาไว้ตรงนี้เหรอ
วัน วัน วัน
อ่ะเปิดฝาก่อนเปิดฝาก่อน ไม่ใช่เปิดเปิดเนี่ยฝาไอ้นี้ค่ะ นี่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  เปิดก่อนเอาไปไว้ข้างใน จับได้ไหมเออ โอเคอ่ะปิดฝาด้วยเดี๋ยวน้ำหก ปิดฝาด้วยค่ะเดี๋ยวน้ำหกนะ ปิดดีๆปิดได้ไหม โอเคเก่งมาก เก่งมากค่ะ พอแล้วพอแล้วโอเคไม่ปิดไม่เป็นไรค่ะ ไป แล้วไปไหนดีออกกำลังกายดีกว่า วีรกรรม แต่ละวันเธอเยอะค่ะ เยอะ เธอนะแบบว่า แม่ตามไม่ทันมั่ง วิ่งเนี่ยอู้ นี่น่าจะเรื่องปกติเนาะแต่ว่า เธอแบบ อะไรนะ แบบ จะว่าเอาแต่ใจก็แบบไม่ใช่ขนาดนั้นไงเธอแบบไม่ใช่แบบอย่างสมมุติว่าเราไป ไปซื้อของอะไรน้องพั้นช์ไม่ไปทางโน้นนะคะเลี้ยวกลับมาค่ะลูกเลี้ยวทางโน้นค่ะ อ่า อย่างสมมุติว่าเราไปซื้อของเล่น ของเล่นบางชิ้นเธอก็จะไม่เอา ถึงเธอจะหยิบหยิบอย่างเงี้ยค่ะหยิบหยิบไปบางทีเธอก็ ไม่เอานะ เธอก็ไม่เอา เพราะว่าเหมือนแบบเราก็บอกว่าพั้นช์ที่บ้านมีแล้วค่ะอย่างเงี้ยแต่ก็มีจริงๆนะคะ เหมือนเธอแบบบางทีก็บอกพั้นช์ไม่เอาลูกบางทีราคาแพงไงคะ เราก็บอกว่าพั้นช์ไม่เอาแบบ เธอยังไม่เหมาะแบบว่าเล่นทนุถนอมเนาะ เราก็ยังไม่ให้ อะไรลูก ก็ เราก็จะบอกว่าพันไม่เอานะคะลูก อย่างเงี้ย เธอก็วางอะไรอย่างเงี้ย แต่มีบางบางครั้งที่เธออยากได้จริงๆ อย่างเช่นตุ๊กตา ตุ๊กตาก็ โอ้ราคาก็ ไม่ใช่ตัว <laughs> ก็เท่าไหร่นะ สองเก้าเก้าหรือสามเก้าเก้าจำไม่ได้ละ ตัวไอตัวสีม่วงค่ะ อันนั้นเธอชอบจริงๆ เธอแบบ อยากได้ ไปทางโน้นเหรอคะลูก ไม่ไปไม่ไป ไม่เอานะคะ ไม่เอาไม่ไป แต่เธอก็ไม่ใช่แบบงอแงที่แบบว่าไปนอนดิ้นไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ดีหน่อยค่ะ ที่เธอแบบว่า ไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นแบบนั้น แต่ว่าเธอก็เข้าใจแหละ แต่เรื่องที่แบบว่าอยากให้ปรับปรุงนะ <laughs> อยากให้ปรับปรุง พูดเหมือนผู้ใหญ่แบบสอนเด็ก <laughs> สอนผู้ใหญ่ด้วย อยากให้อยากให้เธอแบบว่าหายเนาะ ให้ดีขึ้นอ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าให้ดีขึ้น ถ้าโตมาแล้ว ก็อยากให้หายก็คือเรื่องแบบ เธอจะเป็น คล้ายๆอะไรนะ เธอแบบว่า เอ่อ จะบอกยังไงดี เรียกร้องความสนใจมากกว่า เรียกร้องความสนใจ เรียกร้องความสนใจเนาะ คือเหมือน เราไม่ได้อยู่กับเขา เราเดินหนีเงี้ย เราทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เราอยู่ด้วยกัน อะไรคะลูก แต่ว่าใน ในช่วงนะ ในบาง บางเวลานะคะ ไม่ใช่ตลอด บางเวลาบางทีเธอแบบ แบบ แม่ แม่หยิบพันหน่อย หยิบหน่อย อย่างเงี้ย ทำเป็นเอื้อมไม่ถึง ทั้งๆที่เธอน่ะ โยนของเข้าไปอย่างเงี้ย หลายครั้งนะ ทำแบบเนี้ย ทั้งทำกับพ่อ ทำกับแม่บ้าง ทำกับพี่บ้าง เธอแบบ โยนของเล่นเข้าไปในใต้แบบสมมุตินะคะ ใต้โซฟาบ้าง ก็จะให้พี่เขาหยิบให้ ให้แม่หยิบให้บ้างว่า อืม พันไม่ถึง พันไม่ถึง อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย ตอนไหนเธอจะหายอะเธอ เธอจ๋า <laughs> รู้ไหมคะ ว่าแม่นินทาหนูรู้ไหม รู้ไหม อันแน่ <laughs> ดูสิ รู้ไหม รู้ไหมแม่แม่นินทา เดินดีๆได้ไหม น่ะ เดินดีๆได้ไหมเธอ น่ะ ยิ่งทำ ยิ่งทำ แม่สาวน้อย ไปโรงเรียนได้ยังถามพ่อสิ พ่อให้ไปโรงเรียนยังคะ ไปได้ยังลูก น้องพันธุ์อยากไปไหมลูก โอ้โห โอ้โห กลับบ้านไหม ร้อนละ ร้อนแล้วนะ วันนี้แต่งตัวสวย อ่ะ อย่าพึ่งก็ได้ ใจเย็นๆ เธอ พูดร้อนปุ๊บ จะเข้าบ้านแล้วเหรอ จะกลับบ้านแล้วเหรอลูก เดี๋ยวตกนะ ฮะ
บ้าง
จะกลับบ้านแล้วเหรอคะ จะกลับบ้านแล้วเหรอ
จับได้แล้ว
กลับบ้านแล้ว ลงมาก่อน ไปเอาดอกไม้ให้แม่ก่อนปะ ลงได้ไหม เดี๋ยวนะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวจับเธอก่อน ไป ไปเอาดอกไม้ได้แล้วปะ เอ้ย ไปเอาอันนี้ได้แล้วปะ เดินเล่นก่อน เร็วๆเร็วๆนะนะนะ ยิ่งพูดยิ่งทำแล้วเธอก็เป็นแบบ ดูค่ะ ดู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  ดูสิ ดูสิ เดินดีๆ รองเท้า รองเท้า อันนี้ยังยังหลวมนะคะ ยังใหญ่อยู่แต่ว่าก็เลยอีกสองคู่สามคู่นะยังซักอยู่ <laughs> ก็เลยต้องใส่ตัวนี้ไปก่อน เธอ เธอ ใส่ชุดไหนดูชุดสวยสิอ่ะยืนตรงๆ ยืนตรงๆได้ไหมคะ
อืม
น้องพันธุ์ยืนตรงๆได้ไหมลูก ได้ไหม
อืม
ฮะ ทำไมอ่ะ
อืม
ฮะ ยืนตรงๆได้ไหมคะ
อืม
โนหรอ ยืนตรงๆสวยๆได้ไหมอ่ะใส่หมวกโชว์ให้แม่หน่อย อ่ะแล้วแล้วใส่หมวกเป็นไหมอ่ะ เร็วๆ ฮะ ได้โอเคอ่ะใส่เลยค่ะ ถ้าได้แล้วใส่ให้แม่ดูหน่อย ใส่ยังไงเฮ้ยใส่ยังไงคะ โอ้โอ้ยสวยมาก โอ้โหโอ้ยสวย โอ้โหวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วเฮ้ยเธอ สวยไม่สวยก็ต้องสวยก่อนละเธอเนี่ย โอ้โหไหนดูขอดูหน้าหน่อยค่ะ <laughs> ขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อย แม่สาวน้อยของแม่ ไป กลับบ้านแล้วร้อนถ้างั้น ไป อุ้ยเอากิ๊บกิ๊บแม่ล่วง หยิบกิ๊บให้แม่หน่อย วายปุ๊โอเคขอบคุณค่ะ ไป ไปเร็ว ไปเร็วค่ะ ไปเร็ว เธอ ไม่แกะ ไปแล้ว bye bye ก่อน bye bye ก่อนค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ bye bye ก่อน bye bye ยังไงคะ หนู น้องพันธุ์มามาแม่ทำให้ค่ะ อ่ะ bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye ยังไงคะ เธอ bye bye อ่ะ bye bye